เอาชิมชิม
นะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะน้ำจิ้มมะม่วง
เป็นตอนหรือเปล่า
อ่าน้ำจิ้มมะม่วงอะไรนะ ปลาร้านัวตราเด็กช้างนะคะนี่ก็คือตัวน้ำจิ้มเน้นๆแล้วก็สายปลาร้านะคะตัวน้ำปลาร้าตัวปลาร้านี่ก็คือเราเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะน้ำตาลใช้น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลทรายแดงเคี่ยวก่อนนะคะแล้วก็ตัวปลาร้าเนี่ย ถามว่า เราก็จะใส่เป็นขั้นตอน เกือบสุดท้ายเพราะว่าเราจะใส่หอมลงไปก่อนอ่ะปรุงด้วยมีหอมแดงนะคะหอมแดงคือต้องเจียวก่อนหอมแดงแล้วก็มีกุ้งนะคะทีนี้แล้วก็ใส่กุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งตัวโตๆแล้วก็อ่าตามไปด้วยปลาร้าเนี่ยปลาร้าปลาร้าเราจะเป็นตอนอย่างนี้เลยนะคะเป็นตอน
แน่นอนเดี๋ยวขอบตาคำ
เก้า
ถามว่าสุกไหมเรามีวิธีทำที่แบบมันจะมีตอนถ่ายวิดีโอตอนทำอยู่นะคะก็คือปลาร้าเนี่ยเราก็มีตั้งไฟอยู่เครื่องยังร้อนอยู่นะคะหม้อยังร้อนแล้วก็เอาปลาร้าลงไปนะคะทำยังไงก็ได้ให้ปลาร้าเนี่ย
ไม่เสียทรง
ไม่เสียตัวไม่เสียทรงนะคะคือไม่เสียทรงแบบนี้นะคะไม่ให้ปลามันเละนะคะ
ปลาไม่เละปลาไม่เละ ยังโดนความร้อนอยู่
มัน มันจะเริ่มต้นจากวิธีการเลือกสรรวัตถุดิบนะคะว่าเป็นปลาร้าทำกี่ปีถ้าปลาร้าทำเกินปีอย่างเงี้ยค่ะตัวปลามันจะเละเวลามาต้มมาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเปื่อยเนาะมันจะเปื่อยมันจะขมน้ำจิ้มเราจะขมจะไม่นัวไม่หวานนะคะแต่
Póselo en la cara, guay.